ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็เราก็จะมาสานต่อนะครับทุกคนจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราก็ไม่ได้นะครับสำหรับอ่าตังหูนะครับของโบลอสนะในคลิปที่แล้วนะ วันนี้ก็จะมาสานต่อกับโบลอสอ้าวอยู่ไหนเนี่ยนี่ครับทุกคนก็ อ่าเหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะ เหลืออันสุดท้ายแล้วนะ ก็เหมาตู้เต็มเต็มเต็มคาราเบลนะครับทุกคนก็ไป ไม่อยากให้เสียเวลาเราก็ขี่ไปเลยจังหวะนี้ซึบซึบซึบ แบบ เออทุกคนครั้งเดียวได้ โอ้โห ครั้งเดียวได้ครับทุกคน เกินไปเอาเปล่า ออกแคปภาพปุ๊บ ครั้งเดียวได้ครับโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายซะที่ไหนเลยเฮ้ยเหมาตู้แบบเต็มคาราเบลเก็บเวล <laughs> เหมาตู้แบบตึงๆนะครับทุกคนมาเราก็จะมาอัพกันเลยนะครับทุกคน ไหนโบลอสนี่โบลอสเป็นตัวแบกตัวที่สองเลยนะพลัง เยอะ เป็นอันดับที่สองนะครับนี่ผมก็ อ่า มี ตัวเอ้ยมีตัวอะไรล่ะมีการ์ดอัพดาวเก้าใบนะครับผมก็ได้ทำการดองเอาไว้นะแล้วก็ อ่ะมาดู คิว passive นะครับทุกคนก็เมื่อเพื่อนในทีมฟื้นฟู ใช่ปะเนี่ย หรือว่าตรงนี้ ตรงนี้ดิ ใช่ปะ น่าจะใช่แหละตามหกสิบที่แต่เกิดมาสูงสุด หกครั้งเพิ่มค่า เอส พี ถาวรให้กับตัวเอง กดขีดห้าดาว ตรงนี้โจมตีต่อเนื่องห้าครั้งเอ้ยโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งต่อเป้าหมาย แนวตั้งเฉลี่ยให้กับเป้าหมาย หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี โอเค แล้วก็หลังจากอัพล่ะ อ๋อต้องดูนี่นี่ว่า skill ulti ได้ว่าเออ นึกว่าไปดู passive มันโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งเหมือนเดิมนะแต่เฉลี่ยเป้าหมาย หนึ่งพัน ห้าร้อย นะทุกคนก็น่าจะประมาณ เพิ่มมาสามร้อยนะเอ้ย หนึ่งพันสามร้อย ป่ะตอนแรก เพิ่มมาอีกสองร้อยนะ แล้วมีอะไรเพิ่มมานะข้างล่างอ่ะ ปึ๊บ แกเป้าหมายโจมตี แล้วได้มอบเอ่อเอฟเฟกต์ไม่เยอะท้อแก่เป้าหมายหนึ่งครั้งโจมตีครั้งนี้เพิ่มอัตรา damage คีสี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหต้อง ต้องเน้นคีดีแบบนี้โอ้โหโคตรแรงโคตรอันตรายไปทุกคนก็อัพไปเลยนะครับนี่พลังขึ้นมาอีก เท่าไหร่นะตะกี้ดูไม่ทัน ก็พลังโจมตีขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน โบลอสก็อาวุธสามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เราก็จะเอามาลองตีบอสนะทุกคนก็จะเอาโบลอสมาลองตีบอสนะแต่ขอ อ่าปลดของนะครับทุกคนปลดของแป๊บหนึ่ง คือต้องใส่ของนี้ปึ๊บ ก็อันนี้ โอเค นี่ก็ damage คีหรอก อัตราคี อัตรา damage นี่ความเร็ว ความเร็วไม่น่าจำเป็นนะเพราะว่าเราจะอัด damage ล้วนๆเลยนะทุกคน อ่ะเอา damage คีแล้วกันมา ไหนอะ นี่ damage คีโอเคนี่อัตรา damage นั่นแหละน่าจะดีละ นี่ก็มาใส่ฟูบุกินะทุกคน ก็นี่ก็ ใส่ ให้ราซาใต้ดินนะ โอเคมา จะมาตีทั้งสองบอสนะครับบอสโกเยสึกับ อ่ะบอสเกริวนะเพราะว่า บอสอ่า โบลอสยังสู้ไม่ได้นะครับเฮ้ยหรือว่าสู้ได้แล้ววะมันต้องเท่าไหร่นะ สี่สิบเก้าล้าน ผมตีตรงนี้ยังไม่ได้ถึงมั้งห้าสิบ ถึงแค่ห้าสิบล้านมั้งตรงนี้ ถ้าผมตีตรงนี้จะถึงปะเนี่ยมาเอาโบลอสล่างสองมายิงล่างหนึ่งนะทุกคนมา ก็ผมจะใช้ทีมประมาณนี้นะทุกคนก็มีจักรพรรดิเด็กนะ เอามาอ่า ให้มันติดบทขยี้นะครับทุกคนก็คอก็ใช้เป็นคอม้านะ ก็รับแรงกระแทกนะครับมา โอ้ไม่อันนี้ไม่ทัน กดไม่ทัน เปิดแอนิเมชันนะครับเพื่อความหล่อที่นะโซนิกก็ตีธรรมดาไปนะครับ แล้วก็ม้าก็ ulti ไป ม้าเหล็กจู่โจมนะครับบิ๊บบิ๊บล้านหกนะ แล้วก็ติดอันนี้ไปโบลอสระเบิดถล่มดาวเลือดอติตุบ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 สี่ล้านสามแสนนะ ค่อนข้างที่จะแรงนะปกติแค่ล้านกว่าๆเกือบสองล้านนะแล้วก็จักรพรรดิเด็ก ulti ไป ไม่ติดบทขยี้อีกทุกคนโอ้โหแล้วก็อ่าสนามพลังไปนะปึ๊บปึ๊บเป็นการไล่โจมตีนะครับของสายเทคนิคนะแล้วก็จักรพรรดิเด็กติดบทขยี้ให้หน่อย โอ้โหเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เด็กจริงปะเนี่ยแล้วก็ลูกเตะลาซันนะครับอันติมานะปรึ้มโอ้โหสี่ล้านสามแสนเลยนะค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะแล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับ เฮ้ยน่าจะให้อันตินะ ร้อยคมหนามาจังหวะนี้ปึ้มหิวเลือดนะ แล้วก็พลังจิตคลื่นหินมาจังหวะนี้ปึ้ม แล้วก็ลมหายใจกด สองแสนสามหมื่นเอ้ยหรือว่าสองล้านวะสองแสนแหละแล้วก็ฝั่งสีเงาจากฝั่งผมอันติไปนะครับปึ๊บ หนึ่งล้านห้าแสนนะแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปนะครับจังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บล้านแปดนะ แล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไปจังหวะนี้ปึ๊บสี่ล้านสามแสนนะครับสอง target นะ คน อาจจะไอ้นี่นะ damage เยอะกว่านี้นะแล้วก็นรกลาวาไปจังหวะนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ฝั่งสีเงาใส่โบลอส เต็มเต็มเต็มคาราเบลนะครับหนึ่งล้านห้าแสนนะ แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมบึ๊บบึ๊บแปดแสนนะครับ แล้วก็ติดอ่าเผาไหม้ไปนะติดสนามพลังใหม่นะครับแล้วก็ระเบิดถล่มดาวบุ๊บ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 สี่ล้านหกแสนนะก็ ถือว่าแรงอยู่นะครับถ้าติดบทขยี้ก็น่าจะแรงกว่านี้นะปุ๊บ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 ไม่ติดนะครับทุกคนเออไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กเป็นอะไรนะน่าจะเอา จี โฟร์ มาน่าจะดีกว่านะ จริงๆก็ได้เก้าสิบสี่ล้านนะครับเฮ้ยได้อยู่นะปกติตีไม่ถึงห้าสิบล้านนะ ได้อยู่ มาทุกคนก็มาต่อกับบอสกูเคสซื้อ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 มา เราก็กดข้ามไปเลยนะครับทีมแรกกับทีมสองนะ ก็ตีบอสโกเยสึก็จะเบานะครับไม่เหมือนบอสอ่าโบลอสนะ เบาลงค่อนข้างที่จะมากนะ ติดเผาไหม้ไปแค่แปดครั้งมา กดขยี้ตึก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 ดูทุกคนมันไม่ติดจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ติดบทขยี้ไปเท่าไหร่ แค่หกนะมาอุ้ยโอ้โหไม่ได้ปิด เรียบร้อยบึ้ม สามล้านแปดแสนนะครับแล้วก็ฝั่งสี่เงาจากโซนิกฝั่งผมอันติไปหกแสนเจ็ดหมื่นเองนะแล้วก็ติด อ่าสนามพลังใหม่นะแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมอันติไปปึ๊บปึ๊บ สี่แสนหกหมื่น damage นะครับทุกคน แล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวไปจังหวะนี้ แดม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 สามล้านนะครับทุกคนก็โอเคอยู่นะไปกดข้ามไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการสาเวเลียเสียเวลานะครับทุกคน เพิ่ม ได้สี่สิบสองล้านนะ สี่สิบสองล้านตีสองครั้งก็น่าจะ ถึงสุดท้ายอยู่นะ มาขอลอง พี วี พี นะครับ ขอลองกับอันดับสามนะ ก็ขอใส่ทีมเต็มนะครับมา อันดับสามพลังสามล้านสามแสนเลยนะ พลังผมสองล้านเจ็ดแสนนะครับมา ก็เป็นเกโลเกโลฝั่งผมนะครับ ได้เปิดก่อนนะก็ มา เป็นเกโลเกโลนะครับ ได้เปิดก่อนนะครับ สั่งพังเอ้ยทำลายนะครับปึ๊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 บหกแสนสี่หมื่น damage นะครับ แล้วก็ เฮ้ยเซิงเทียนไล่โจมตีนะ แล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตีนะครับ แล้วก็ ฝั่งผมไม่ไล่โจมตีนั้นนะโลกลาวาเป็นจังหวะนี้ซึมซึมสามล้านหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็ติด สนามพลังใหม่ทั้งทีมเลยนะทุกคน ทีมเขาก็มีโบลอสนะ ไม่รู้ว่าเขาจัดอาวุธสามดาวหรือเปล่านะ พายุข้างจากฝั่งเขา ulti มานะครับ อาวุธสามดาวนะครับหนึ่งล้านหกแสนนะครับ โคตรแรงนะ ติด ติดสนามพลังใหม่ไปอ้าว ยังยังติดไป แล้วก็คำสั่งทำลายนะครับ อย่าติดโบลอสก็พอแค่นั้นแหละ โอเคไม่ได้ติดนะ แล้วก็ติดสนามพลังใหม่ไปโซนิกเขาตีธรรมดามานะ แล้วก็ติดพลัง เอ้ยติดสนามพลังใหม่ไปนะ แล้วก็ติดไปแล้วก็คำสั่งทำลายจากฝั่งเขามาอีกแล้วอย่าโบลอสไม่ โอเค ยังไม่โดนโบลอสนะ แล้วก็มา ตีธรรมดาไปนะครับ แล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตีไป มาจังหวะนี้ระเบิดถล่มดวงดาวอาวุธสามดาวยิงไปจังหวะนี้หนึ่งล้านแปดแสน damage นะ แถวหลังนอนเท้งเต้งเลยนะครับทุกคนอ่าแทงคอมมังสวิรัตนะ เพราะว่าอันนี้นะมันไม่มีหลบ damage เหมือนฝั่ง อ่า เฮ้ยมันไม่มีหลบ damage เหมือนม้านะครับ มันก็เลยนอนตายเลยนะ แล้วก็คำสั่งทำลายจากฝั่งผมไปอีกแล้วนะครับทุกคนบึ๊บ สองแสนห้าหมื่นนะ แล้วก็คำสั่งทำลายจากฝั่งเขาก็ ulti ส่วนคืนกลับมาอีกแล้วนะครับหกหมื่นหกพัน damage นะ เฮ้ยหกหมื่นหรือหกแสนวะตะกี้ แล้วก็ซูเปอร์ดาร์กไซตีธรรมดาไปนะครับ เซิงเทียนไล่โจมตีไปนะ แล้วก็ อ่าใส่ skill รูนะครับนรกลาวาไปจังหวะนี้บึ้มแบม หนึ่งแสนห้าหมื่น damage ไปตะกี้แล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาว ยิงไปจังหวะนี้โอ้โหลบหลีกโอ้โหลบหลีกทั้งนั้นเฮ้ย แล้วก็คำสั่งทำลายจังหวะนี้ปึ๊บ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  สี่แสนใช่ปะเออแล้วก็คำสั่งทำลายไปอีกรอบปึ๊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 บเกเกโลนี่มันก็ปวดเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เซิงเทียนไล่โจมตีไป แล้วก็ไล่โอ้โห เอาอีกละ คิวบิกเอ้ยไม่ไม่ใช่คำสั่งทำลายไปอีกละแต่ว่าไม่ติดนะเหมือนมันจะไม่ติดนะแล้วก็ติด สนามพลังใหม่ไปนะแล้วก็พายุข้างจากฝั่งเขานะครับฟูบุกิอาวุธสามดาวนะครับบึ้มหนึ่งล้านสองแสนนะแถวหน้าก็ยังเหลืออยู่นะครับยังปิดม้าก็ยังถึกอยู่นะ ก็ติดติดไปติดไปแล้วมาตีธรรมดาไปนะครับ แล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวจังหวะนี้แบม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 โอ้โหโอ้โห หลบหลีกทั้งนั้นโอ้โหโบลอสอาวุธสามดาวโคตรจะที่แต่โดนหลบหลีกไปจะล่องเลยทีเดียวครับทุกคน ก็ม้าเหล็กจู่โจมไปนะครับ แล้วก็คำสั่งทำลายไปจังหวะนี้บึ๊บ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 โอเคหนึ่งแสนหกหมื่นนะ แล้วก็ลาวานรกไป ซึมซึม หนึ่งล้านห้าหนึ่งล้านห้าแสนนะแล้วก็พายุข้างไปมาจังหวะนี้บึ๊บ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 บิม สิบสี่ล้านนะครับค่อนข้างที่จะแรงนะแล้วก็เกโลเขาติดไม้นะครับไม่ได้ออก skill นะแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมไปจังหวะนี้ แบบแบบ โอ้โหน่าจะนานเลยนะแล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวมาจังหวะนี้ หลบหลีกไม่ได้ก็เกือบนอนทิ้งติ้งนะแล้วก็โบรสเขาตีธรรมดามาจังหวะนี้แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมของฝั่งเขา อันติมา ปึ๊บ บึบอาวุธสามดาวด้วยนะโอ้โหเพิ่งเห็นโคตรตึงเลยนะ แล้วก็คำสั่งทำลายไปปึ๊บปึ๊บปั๊บโปเปปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับแล้วก็นรกลาวาไปจังหวะนี้ใน turn ที่สี่แล้วนะค่อนข้างที่จะยื้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็พายุข้างจากฟูบุกิฝั่งเขา ulti มา บึ้ม หนึ่งล้านหนึ่งแสนหรอแล้วก็ติดอ่าสนามพลังใหม่ไปนะแล้วก็คำสั่งทำลายนะครับอย่าโดนโบลอสนะขอ ulti รอบสุดท้ายละกันโอเค ม้าตีธรรมดาไปนะครับเพราะว่าติดอ่าใบอยู่นะแล้วก็ อ่าระเบิดถล่มดวงดาวใส่เกโลเกโลจะตายเลยหรือไม่ปุ๊บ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 สองล้านนะครับนอนเท้งเต้งกันเลยทีเดียวแล้วก็โบลอสเขาตีธรรมดามานะสามแสน สี่หมื่นนะครับแล้วก็เกโลใบไปอีกนะเอ้าแต่ติดใบอยู่นะครับไม่ได้ใบนะแล้วก็นรกลาวาจากฝั่งผม ulti มาจังหวะนี้ห้าแสนหนึ่งหมื่น damage นะครับแล้วก็โบลอสระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไว้ล่ะบรึม โอเคครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราไม่ได้ไงคลิปที่แล้วเราไม่ได้ไงสำหรับอาวุธโบลอสนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่กดแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในวันที่หนึ่งนะครับตอนตีสี่นะครับผมจะมา live stream สุ่มมิวสากาให้ทุกคนดูนะถึงไม่มีใครให้ ไอ ดี นะครับผมจะมาสุ่ม ไอ ดี ของตัวเองนะครับแค่น่าจะหนึ่ง ไอ ดี นะครับอีกหนึ่ง ไอ ดี ไว้ทำคลิปนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย